อืม มันน่านะ อืม นวดดีจังเลย
ขออนุญาตนะคะ
อื ม ดีจังเลยอ่ะ
ปวดตรงไหนไหมคะ ให้นวดตรงไหนไหม เจ็บไหมเอ่ย
เติมเต็ม หนูไปได้ยินคำพูดนี้จากไหนมา
คะ
มาหาใครครับ
ใช่บ้านคุณแป้งไหมคะ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวเข้ามาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าคุณแป้งให้หนูมาทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ
อ๋อผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยไงเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผมครับผมเชิญเลยครับ เชิญครับ แป้งจ๋ามีคนมาหาจ้า
แล้วเข้ามาก่อนร้อนไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไม่ค่ะ
เข้ามานั่งตรงนี้เลย
เล่นอะไรครับลูก
ไหน ไหนเหรอ ช่างคล้ายแมว ยุว่าจะเอามาเป็นแม่บ้านบ้านเราค่ะ
อืม ดีแล้วตัว
เติมเต็มมัวแต่เล่นสวัสดีค่ะพี่แมวก่อน
คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แมวจะมาเป็นพี่เลี้ยงดูแลหนูนะคะ
ค่ะ
ห้ามดื้อนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างในบ้านมีอะไรบ้าง ตามพี่มาเลย มานี่นะบ้านเรานะก็จะมีบริเวณตรงนี้
อืม มันน่านะ
ตัวเอง
หืมอู้
ไปขนาดนั้น
โห ก็ตัวเรียกก็ตกใจนะสิ
พ่อขวัญอ่อนฝากดูแลบ้านด้วยนะตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูแลลูกด้วยนะคะ อย่าดื้อนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่เอาไปซื้อของแป๊บนึง
รีบไปรีบกลับแล้วกัน
ค่ะ แม่พี่ฝากดูแลบ้านด้วยนะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้ยปวดหลังเหลือเกิน
คุณชาติไปทำอะไรมาคะถึงได้ปวดหลัง
สงสัยไปยกกระถางต้นไม้มานะสิ
ให้แมวช่วยนวดไหมคะ
อืมก็ดีนะแต่ยาอยู่ในห้องนอนนะสิ
ให้แมวไปหยิบให้ไหมคะ
พาพี่เข้าห้องนอนทีเถอะปวดแล้วกัน
ค่ะ
อืม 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 โอ้โหย โอ้ยปวดแล้วกัน อุ๊ย
อุ๊ยขอโทษค่ะคุณชาติ
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไร
ยานวดอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่เนี่ย โอ้ยปวดเหลือเกิน
เดี๋ยวแมวขออนุญาตขึ้นเตียงนะ
อืม
คุณชาติคะแมวขอดึงเสื้อขึ้นนะคะจะได้ทายาสะดวก
เฮ้ย โอ้ย อืม นวดดีจังเลย น่าเป็นหมอนวดนะเนี่ย
แมวก็เคยนวดมาก่อนค่ะเมื่อก่อนแมวทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
สาวๆสวยอย่างเงี้ยเป็นหมอนวดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคุณชาติปวดตรงไหนอีกไหมคะเดี๋ยวแมวจะนวดต่อให้เลย
เนี่ยปวดตรงเนี้ย เนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
ดีจังเลยอ่ะ โอ้ย
แหมคุณชาติ คุณชาติทำอย่างกับไม่เคยรู้จักหมอนวดสาวๆสวยๆมาก่อน
อ๋อ หมอนวดสาวๆสวยอ่ะพี่อ่ะรู้จักดีเลยแหละ
ปวดตรงไหนไหมคะ ให้นวดตรงไหนไหม เจ็บไหมเอ่ย
เติมเต็ม หนูไปได้ยินคำพูดนี้จากไหนมา
คะ หนูได้ยินพ่อกับพี่แม่พูดในห้องนอนค่ะ
จริงเหรอลูก
ค่ะ
หนูเห็นภาพอะไรไหม ไม่ต้องไปจำนะคะลูกนะ
ค่ะ
โอ้ ตัวเองอยู่เล่นโทรศัพท์ได้แล้วมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวสายตาก็เสียหรอก แล้วที่ปวดหลังอะทายายัง
เรารู้ได้ไงเนี่ย
ก็เห็นลูกบอกนะว่าลูกเลียนแบบตัวเองเฉย
โอ้เหรอ แล้วลูกพูดว่าอะไรบ้าง
ก็ไม่พูดอะไรแล้วทายายัง
ดีขึ้นแล้วแหละตอนเนี้ย
แล้วทายังไงทาให้ดู
ก็มือเนี่ยขาเนี่ยอย่างเงี้ย คิดมากเราอะไป นอนเถอะง่วงแล้ว
นอนละ
โอ้ย
ห่มผ้าด้วย
โอ้ย นอนละง่วง
ตัวเองไม่ไปกับเขาจริงๆหรอ
ไม่อะตัวไปเถอะเขาเป็นห่วงบ้าน
พ่อกับแม่ก็บ่นหาตัวเองนะ
อืม
ไม่อยู่บ้านเฝ้าบ้านด้วยล่ะ
จ้า
ถ้าหนูอย่าดื้อกับพ่อนะคะ เดี๋ยวแม่มา
ค่ะ
เล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บด้วยนะ
ค่ะแม่ขับรถดีๆนะคะ
โอเค แก้มหน่อย บ๊ายบายฝากดูแลบ้านด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่มานะคะ
ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วบอกบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบายกันไปแล้ว
คุณแม่
ค่ะอยู่คนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณพ่ออยู่ไหนลูก
หนูเห็นคุณพ่ออยู่ในห้องกับพี่แมวค่ะ
โอเคอยู่ตรงนี้รอแม่ก่อนนะ
ค่ะ
เฮ้ยนี่อย่างกันนะ
เฮ้ย
พี่แป้งน้องขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจ มาต้องมาขอโทษเลยแล้วแต่กี้อย่างกัน
เปล่าตัว
ไอชาติบอกว่าจะให้เงินน้องอ่ะน้องต้องใช้เงินแต่อ่ะน้องขอโทษ อันเธอก็คงเป็นสินค้าแม่นก่อที่เธอต้องเอาเนื้อตัวของเธอเนี่ยมาขายเพื่อแลกสตังค์แล้วมาแลกกับผัวฉันเนี่ย น้องไม่ได้ตั้งใจพี่แป้งน้องขอโทษ มันต้องมาขอโทษฉันเลยฉันอุตส่าห์ชุบเธอออกมาจากวังวนนี่นะแต่เธอยังปิ๊กในวังวนเก่ากะ และเธอเหรอทำไม ฉันมาดีตรงไหนเธอถึงมาเนี่ยเอ๊ะ
ตัวเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจที่ตรงไหนเห็นคำตาเนี่ย ไปเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกจากบ้านไปเลย น้องขอโทษไป นี่จะไปไหน งานนี่บัดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าจะสั่งสอนคิงความเจ้าชู้ของคิงเป็นคนจะได้
เฮ้ยโอ้ยตัวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวพอ